สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่โมนานะคะ ในช่องของดีของฝากจังหวัดสตูล ในตอนที่หนึ่งนั้นพี่โมนาพาทุกคนลงเรือนะคะ เพื่อที่จะไปกินปูที่เกาะระยะโตดใหญ่ พอขึ้นเรือแล้วพี่โมนาจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านก็จะมีมอเตอร์ไซค์มารับกันเอง แต่พวกเรานี้คือนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะเช่าเหมารถซาเล้ง คันละ สองร้อย บาทค่ะ ก็นั่งได้ประมาณ ห้าถึงหก คน แปลกแต่จริงที่นี่ คนขับรถซาเล้งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ
ตอนนี้นะคะ เรานั่งรถซาเล้งรอบเกาะค่ะอ่าพี่สาวเอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่มะนาวมาแวะที่ร้าน อะไรนะคะ รักเลโฮมสเตย์ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะว่ามันสวยแค่ไหน
ร้านรักเลโฮมสเตย์นะคะ ก็เป็นโฮมสเตย์ที่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว วันนี้พี่โมนาไม่ได้มาพักที่นี่นะคะ แต่ว่าแวะมาให้ชมค่ะ ที่นี่ก็มีห้องพักให้นักท่องเที่ยวหลายห้องนะคะ ทั้งห้องแอร์แล้วก็ห้องพัดลม ที่นี่ก็สามารถที่จะจัดงานเลี้ยงกลางคืนได้ ส่วนราคาห้องพักก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทค่ะ ออกจากร้านรักเลโฮมสเตย์แล้วพี่โมนาจะพาไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ
เรียนบ้านเกาะสาหร่าย ที่นี่มาตาฮารีเกาะสาหร่ายร่มรื่นมากๆค่ะ
ดูพี่พีเอาดูกล้อง เอาพูดอีกทีดิ
ที่นี่ที่มาตาฮา มาตาฮา มาตาฮารี จังหวัดสะ สะ สะ
เกาะสาหร่าย
เที่ยวกินพักรักสาหร่ายที่นี่มาตาฮารีโฮมสเตย์ บริการที่พักและที่จัดประชุมครบวงจร เอาละค่ะ ตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วนะคะ หลังจากที่พี่โมนาพาไปเที่ยวโฮมสเตย์ยอดนิยม สองแห่ง และร้านต่อไปที่เป็นเป้าหมายของพี่โมนาก็คือร้านกะปารีต้มยำกุ้ง แต่ต้องเป็นคลิปหน้านะคะ โปรดติดตามและมีเซอร์ไพรส์พี่โมนาจะโชว์ line dance ที่ร้านกะปารีด้วย ติดตามพี่โมนาในแอปที่สามนะคะ
ได้ทุกวัน สตูลวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ ไปเที่ยว